สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Holidear กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเราก็กลับมากับคลิปใช้แล้วชอบกันอีกแล้วนะคะ โดยคลิปในวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาในคอนเซปต์ของใช้ในห้องนอนกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าในนั้นนะก็คือมีเธอแน่นอนนะคะ เพราะว่าสี่ห้องหัวใจของเดียก็คือมีแต่เธอนะ อะไรคือความไม่เกี่ยวข้องกับห้องนอนคะเอาเป็นว่านะคะคลิปในวันนี้เนี่ยนะคะเดียก็ได้รวบรวมไอเทมของใช้ในห้องนอนที่เดียรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเดียซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลย ถ้าใครมาถามเดียว่าใช้ดีไหมเนี่ยเดียก็จะตอบอย่างมั่นใจเลยว่าแบบเฮ้ยมันใช้ดีเฮ้ยมันปังมันเลิศมันเป็นของที่ต้องมีแล้วมันเป็นของที่ต้องติดบ้านด้วย เอาเป็นว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าจ้า เรามาเริ่มที่ไอเทมแรกกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนเดียรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าสร้างอากาศบริสุทธิ์ให้กับเราได้ทุกที่ค่ะ นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศนะคะ ของแบรนด์ Toshiba รุ่น CAF-H30 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่ามันสีขาวมินิมอลมากๆ ก็คือน่าจะถูกใจสายแต่งบ้านทั้งหลายแน่นอนนะ คือเอาไปวางไว้ตรงไหนของบ้านก็คือสีขาวไปหมดเลยนะคะ ที่เหมาะขนาดห้องประมาณ 36 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งก็ถือว่ารองรับขนาดห้องที่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะ และอย่างเดียเป็นภูมิแพ้อากาศด้วยนะคะ คือเวลานอนเนี่ยเดียจะชอบมีอาการเหมือนแบบคัดจมูกหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็มีอาการคันผิวด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าตั้งแต่ที่เดียติดเครื่องฟอกอากาศอันนี้มาเดียรู้สึกว่าอาการต่างๆของเดียคือมันดีขึ้นมากๆ และอีกหนึ่งเหตุผลนะคะ ที่เดียรู้สึกเลยก็คือเวลาที่เดียสูดอากาศเข้าไปอะเดียรู้สึกว่ามันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์อะค่ะเพื่อนๆ คืออันนี้ไม่ได้จิตปรุงแต่งนะ แต่ว่ามันรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ ที่เดียเลือกเครื่องนี้มาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเดียไปทำการศึกษาระบบการกรองของเขาเนาะ และเครื่องนี้ค่ะเขาเป็นระบบการกรองแบบ HEPA filter แบบ 4 in 1 นะคะ เขาจะเป็นระบบการกรองคุณภาพสูงที่สามารถทำการดักจับพวกฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กๆ แบคทีเรียรวมถึงเชื้อราแล้วก็กลิ่นที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยนะคะ ก็สามารถดักจับได้หมดเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เครื่องนี้เขายังมีระบบการทำงานที่ปล่อยไอออนลบนะคะ ไปดักจับฝุ่นในอากาศให้ตกสู่พื้นได้ด้วยนะคะ และ option นี้นะคะเป็น option ที่เดียชอบมากเลยค่ะ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ทำการตรวจจับคุณภาพอากาศ หรือว่าค่าฝุ่น PM 2.5 ในขณะนั้นเนาะก็จะแสดงผลออกมาเป็นแถบสีของไฟ 3 ระดับค่ะ และอย่างเวลาที่เราเนี่ยนะคะนำเครื่องไปไว้ในสภาวะที่มีฝุ่นเยอะๆแบบนี้ค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเร่งการทำงานให้เราแบบอัตโนมัติเลยค่ะ และด้านบนของเครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้นะคะเขายังมีโหมดการทำงานให้เราถึง 4 โหมดเลยนะคะ ก็จะมีโหมดอัตโนมัตินะคะ ซึ่งปกตินี่ก็จะใช้โหมดนี้ในการทำงานเป็นหลักค่ะ และยังสามารถทำการปรับแรงลมได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ
นอกจากนี้นะคะ ตัวเครื่องเขายังมีโหมด Sleep ที่ช่วยให้เครื่องทำงานเงียบในขณะที่เรานอนหลับ
แล้วก็มีโหมดตั้งเวลาปิดเครื่องด้วยค่ะ ก็สำหรับเครื่องฟอกอากาศของ Toshiba นะคะ จริงๆเขามีหลายรุ่นหลาย option มากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามข่าวสารได้จาก Facebook Fanpage Toshiba Lifestyle Thailand ได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเนี่ย ถ้าใครสนใจเครื่องนี้นะคะ ทุกคนจริงๆก็มีในห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนาะ และยังสามารถสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเดียแปะพิกัดไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยละกันเนาะสำหรับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเดียรู้สึกว่ามันสำคัญกับเดียมากๆ เพราะว่าเอาจริงๆอะปัจจุบันอะ อากาศในประเทศของเราอ่ะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะทุกคนและอย่างบ้านเดียก็คือติดกับถนนใหญ่ด้วยเนาะควันรถต่างๆนานาเดียรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับปอดเดียเหลือเกิน อย่างน้อยนะคะ น้องเนี่ยก็ช่วยเอาอากาศปนเปื้อนเข้าไป แล้วก็ปล่อยอากาศที่บริสุทธิ์ให้กับเราได้ทุกที่ในบ้านของเราเนาะก็เดี๋ยวจะเสียบปลั๊กแล้วก็เดี๋ยวใช้งานข้างหลังเลยละกันนะคะ ระหว่างที่พูดรีวิวตัวอื่นๆ จะได้แบบหายใจแล้วก็รู้สึกเต็มปอดก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะทุกคนที่เดียรู้สึกใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ มาต่อกันด้วยไอเทมที่ 2 กันเลยดีกว่านะคะ เดียบอกเลยว่าไอเทมนี้นะคะ ตั้งแต่เดียติดมาในห้องนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ชีวิตเดียก็คือดีมากๆค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือนี่เลยจ้ะหลอดไฟอัจฉริยะนะคะ หรือว่าหลอดไฟ LED นะคะ ที่สามารถทำการควบคุมผ่านทาง Wi-Fi ได้ของแลมตันรุ่น 10 วัตต์นะคะเพื่อนๆอ่ะ มินิจ๋าอ่ะมานั่งนี่มาละลูกอ่ะ อยากเข้าเฟรม มาช่วยรีวิวหลอดไฟแลมตันเหรอลูก พอด้วยความที่ว่าก่อนหน้าเนี้ยที่เดียยังไม่ได้ใช้ไฟอันเนี้ยค่ะทุกคน คือเวลาที่เราจะนอนอย่างเงี้ยบางทีเราอยากนอนเล่นบนเตียงแต่เรายังไม่ได้อยากปิดไฟอะค่ะ หรือว่าบางทีเราจะนอนแล้วเราก็ต้องแบบเดินลุกขึ้นมาปิดไฟอีก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยขี้เกียจลุกไปปิดไฟ แล้วเดียจะบอกว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้เป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคนรอบข้างเดียคือทะเลาะกับแฟนเลย เพราะแบบบางทีอะค่ะทุกคนใน moment ที่แบบสมมติเรานอนอยู่กับคนข้างๆแบบนี้ใช่ปะแต่เราขี้เกียจลุกขึ้นไปปิดไฟอะและเราบอกให้คนข้างๆลุกขึ้นไปปิดอะแต่คนข้างๆก็คือไม่ยอมลุกขึ้นไปปิดเหมือนกัน ก็คือต่างคนต่างเกี่ยงอะไรแบบนี้สุดท้ายก็คือทะเลาะกันเฮ้ยมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะคะเพื่อนๆแต่พอตั้งแต่ติดหลอดไฟอันนี้มาก็คือปัญหาเนี้ยก็คือไม่เกิดเลย เพราะว่าเราสามารถทำการเปิดปิดไฟผ่านทางโทรศัพท์ของเราได้หมดเลย โดยรุ่นที่เดียเลือกมานะคะ ทุกคนเขาสามารถทำการเปลี่ยนแสงไฟเนี่ยได้ถึง 16 ล้านสีเลยนะคะ ซึ่งก็คือเยอะมากๆนะ เอาจริงๆ คือเปลี่ยนทุกชั่วโมงยังได้สีไม่ซ้ำกันเลยนะคะเพื่อนๆบ้านเดียค่ะทำการติดหลอดไฟเนี้ยหลายดวงมากๆใช่ปะซึ่งเราก็สามารถทำการเข้าไปโหลดในแอปพลิเคชันใช่ไหมคะแล้วเราก็ทำการควบคุมได้เลยว่าเราจะให้หลอดเนี้ยเปิดเราจะให้หลอดเนี้ยปิดเราจะให้หลอดเนี้ยเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเราจะให้หลอดเนี้ยเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบสะดวกสบายจริงๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่เดียรู้สึกว่าแบบใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ สำหรับชิ้นต่อไปนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นของที่อยู่คู่กับการนอนของเดียในทุกๆค่ำคืนค่ะ ก็คือหมอนนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นหมอนของอิเกียนะคะ ชื่อรุ่นว่า ขุบสปอเลหรือเปล่า บอกเลยว่าชื่อของในอิเกียเป็นอะไรที่อ่านยากกว่าใจเธออีกนะ เอาดีๆ ขอยอมแพ้ละกันนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดียจะติดชื่อรุ่นเอาไว้ให้ละกัน ก็สำหรับหมอนใบนี้นะคะ อันนี้จริงๆเขามาพร้อมกับปลอกหมอนด้วยนะคะ เดี๋ยวเดียจะแกะข้างในให้ดูละกันเนาะ แต่ปกติเวลาที่เดียนอนอ่ะเดียก็ใช้ปลอกหมอนอันนี้ด้วย แล้วเดียก็จะคลุมด้วยปลอกหมอนผ้าอีกหนึ่งชั้นด้วยนะคะ เพราะเดียไม่อยากให้มันเปื้อนด้วยแหละ ด้านในเขาก็จะเป็นเจลเย็นแบบนี้เนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาก็จะเป็นหมอนธรรมดาที่เป็น feel สัมผัสเหมือนกับ memory foam อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆตอนแรกที่เดียซื้อมาเดียชอบนอนฝั่งเจลเย็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเดียเป็นคนหัวร้อนไงอะไม่ใช่นะคะ คือเดียรู้สึกว่าเวลาที่เดียนอนฝั่งเจลเย็นอะมันเย็นสบายหัวดีค่ะ คือเวลานอนมันรู้สึกแบบผ่อนคลายดีอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆอะหลังๆมาก็คือนอนฝั่งไหนก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้หัวถึงหมอนก็คือหลับแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ หมอนใบนี้ที่เดียชอบมากเลยก็คือบริเวณฐานฝั่งหนึ่งของเขาอะค่ะ เขาจะดีไซน์เป็นส่วนเว้าประมาณนี้ซึ่งเดียรู้สึกว่ามันรองรับบริเวณช่วงคอกับศีรษะของเดียได้ดีมากๆนะ แล้วก็ความหนานุ่มและความเด้งนุ่มของเขาอะค่ะทุกคนเดียว่ามันกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆอะเดียมีหมอนหลายใบมากๆที่เดียรู้สึกว่าแบบใช้แล้วก็ดีเหมือนกันที่เดียยกใบนี้มาเป็นเพราะว่า1เลยก็คือมันหาซื้อได้ง่าย2เลยก็คือมันเป็นราคาที่สามารถเอื้อมถึงค่ะ ถ้าจำไม่ผิดอะใบละประมาณ 990 บาท ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ทุกคนที่เดียรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ <laughs> มาต่อกันด้วยอีกหนึ่งเซตนะคะ ที่อยู่ควบคู่กับการนอนของเดียในทุกๆค่ำคืนค่ะ แล้วก็ยังเป็น the best ที่สุดสำหรับเดียนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าปูที่นอนปลอกหมอนปลอกหมอนข้างแล้วก็ปลอกผ้านวมนะคะเพื่อนๆก็คืออันนี้เลยนะจ๊ะจะเป็นของแบรนด์ House 64 นะคะเพื่อนๆเดียเป็นคนที่แบบค่อนข้างใส่ใจกับพวกเซตผ้าปูที่นอนมากๆนะคะทุกคนเพราะด้วยความที่ผิวของเดียมันเป็นผิวที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน คือผิวเดียเวลาเจอผ้าบางประเภทอ่ะมันจะชอบมีอาการเหมือนแบบคันผิวเหมือนตัวอะไรมาไต่อ่ะไม่รู้มีใครเป็นแบบเดียหรือเปล่านะแบบพวกไรฟงไรฝุ่นอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยจะค่อนข้างเลือกพวกผ้าปูที่นอนมากๆอะนะคะ และเดียก็เลยไปทำการอ่านรีวิวมาค่ะทุกคนแล้วเราก็เลยไปเจอแบรนด์นี้แล้วก็เห็นคนชมเยอะมากก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ดูละกันนะคะ แล้วบอกเลยว่าตอนที่สั่งมาคือคาดหวังมากๆ เพราะว่า1เลยก็คือรีวิวดีมากนะคะ และ2เลยก็คือราคาน้องก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่พอหลังจากใช้นะคะ ทุกคนเอาจริงๆนะคือรู้สึกไม่ผิดหวังคิดดีมากเลยอะที่ซื้อมาคืออันเนี้ยนะคะเขาจะเป็นเนื้อผ้าที่เขาเคลมมาว่าเขาอะทอมาแบบ800เส้นได้ทำให้เวลาที่เราสัมผัสอะค่ะทุกคนมันจะเป็นผิวผ้าที่มีความลื่นๆนิดนึงมันรู้สึกไม่สากผิวเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเป็นเนื้อผ้าที่ละเอียดมากๆนะและเดียซักเซตเนี้ยมาประมาณ10กว่าครั้งแล้วค่ะแต่เนื้อผ้าเขาอะไม่เป็นขุยเลยค่ะแล้วอีกหนึ่งเหตุผลที่เดียชอบมากเลยนะคะด้วยความที่บ้านเดียเลี้ยงสัตว์แล้วบางทีหมาเดียนางจะชอบมาแบบกระโดดขึ้นเตียงแล้วนางก็จะมีอาการเหมือนแบบผัดขนอ่ะมินิ มามินิมินิจ๋ามามินิมาเร็วมินิตริงมาแล้วค่ะ เจ้าตัวดีตัวนี้นะคะ คือขนนางก็คือหลุดร่วงอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วบางทีอ่ะมันจะมีผ้าปูที่นอนบางประเภทอ่ะก็คือเกาะขนนางเก่งมาก แต่ว่าผ้าเนี้ยค่ะทุกคนคือนางไม่เกาะขนเลยอ่ะเพื่อนๆเป็นอะไรที่เดียรู้สึกแบบประทับใจมากๆ เพราะว่าผ้าบางอันอ่ะก็คือเกาะขนเก่งมากจนจะกลายเป็นผ้าขนสัตว์แล้วค่ะ ไปเร็วลูกไปได้แล้ว <laughs> นี่ว่าจะสั่งมาเพิ่มอีก1เซตแล้วค่ะ แต่ว่ารอราคาโปรก่อนละกัน อันนี้นะคะก็เลยเป็นเซตผ้าปูที่นอนนะคะ ที่เดียรู้สึกใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรายังคงอยู่กับอะไรที่อยู่บนที่นอนกันต่อนะคะ เพื่อนๆก็คืออันนี้เลยนะคะ จะเป็นผ้ารองกันเปื้อนนะคะ ของแบรนด์ CB Cotton ค่ะเพราะว่าผ้ารองกันเปื้อนเนี่ยก็จะปูบน ลมมันขึ้นค่ะสำหรับผ้ารองกันเปื้อนอันนี้นะคะ ก็จะรองบนฟูกที่นอนของเรานั่นเองนะคะ ว่าเดียไม่เคยใช้ผ้ารองกันเปื้อนแบรนด์ไหนมาก่อนเลยนะคะ เดียก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแบรนด์อื่นเนี่ยมันจะดีกว่าหรือมันจะไม่ดีกว่ายังไงนะคะ ประเด็นคือเดียเพิ่งซื้อฟูกที่นอนใหม่เดียก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้อยากให้ฟูกที่นอนของเรามันเปื้อนเนอะเพราะว่าราคาฟูกก็ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันงั้นซื้อผ้ารองกันเปื้อนละกันนะคะ คือด้วยความที่บางสถานการณ์ผู้หญิงอย่างเราอ่ะไม่สามารถควบคุมมันได้ อย่างเช่นการที่ปจดมันมาใช่ไหมคะเพื่อนๆคือมันไม่มาบอกเราหรอกว่าแบบเฮ้ยตี 2ฉันจะมานะ เฮ้ยตีสี่ฉันจะไหลนะ คือมันไม่บอกเราเนาะดังนั้นบางทีตื่นขึ้นมาตอนเช้าแบบเนี้ยก็คือวันนองเลือดมาเลยนะคะ ดังนั้นการที่เรามีผ้ารองกันเปื้อนเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันฟูกของเราไม่ให้เปื้อนนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างผ้าปูที่นอนเนี่ยเรายังสามารถถอดไปซักได้ แต่อย่างฟูกเนี่ยมันทำความสะอาดได้ยากเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ safety ที่ไม่ทำให้ฟูกของเรามันเปื้อนนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่เดียรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขยับจากบนเตียงเนี่ยมาข้างเตียงกันบ้างดีกว่านะคะ นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนโคมไฟตั้งโต๊ะนะคะ อันนี้เดียจะบอกว่าเดียมีหลายเหตุผลมากๆเลยนะคะ ที่เดียชอบน้องนะหนึ่งเลยก็คือน้องอ่ะน่ารักไหมคือเดียรู้สึกว่าน้องอ่ะน่ารักเกาหลีเกาใจมากๆ ลองสังเกตดูว่าในคลิปเดียหลายๆคลิปจะมีน้องอยู่ข้างหลังด้วยเสมอ เพราะว่าแบบเดียรู้สึกว่ามันทำให้mood and tone ของคลิปเดียมันดูแบบเกาหลีเกาใจมันดูแบบน่ารัก และ2เลยก็คือน้องราคาถูกด้วยค่ะ อันนี้เดียซื้อมาราคาไม่ถึง 200 บาท และ 3 เลยก็คือใช้งานง่ายมากๆนะคะ คือน้องอาจจะมีสวิตช์เปิดปิดแบบนี้มาให้เรานะคะ เวลาที่เราจะใช้งานเราก็แค่เปิดสวิตช์อะค่ะทุกคนติดแล้วเขาก็จะมีแสงให้เราถึง 3 แสงนะ แสงแรกเป็นแสง white นะคะ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดมาอีกก็จะเป็นแสง warm นะคะทุกคน พอปิดแล้วเปิดอีกทีนึงก็เป็นสี warm white นะคะเพื่อนๆ ซึ่งเดียรู้สึกว่ามันสะดวกสบายดีนะคะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะกำลังมองหาโคมไฟตั้งโต๊ะเอาไว้ตกแต่งบ้านหรือว่าเอามาใช้งานเนี่ยในราคาที่มันไม่แพงนะเดียแนะนำน้องเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ เพื่อนๆที่เดียรู้สึกใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ มาต่อด้วยชิ้นรองสุดท้ายของคลิปนี้กันค่ะทุกคนค่ะ นั่นก็คือนี่เลยจ้ะผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดหัวกับแบรนด์ House 64 เรื่องของเรื่องเลยก็คือว่าเดียติดใจผ้าปูที่นอนของแบรนด์ House 64 เนาะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาต้องทำอย่างอื่นดีแน่เลยนะคะ แล้วเขาทำผ้าขนหนูด้วยเดียก็เลยแบบตำมาอีกหนึ่งชุดนะคะทุกคน และหลังจากที่เดียใช้อ่ะเฮ้ยเดียรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะ ตัวเนื้อผ้าของเขาอะค่ะทุกคนคือเขาอะจะมีความหนาและความนุ่มเนาะแต่ในความหนาและความนุ่มอันเนี้ยมันสามารถทำการซับน้ำได้ดี แล้วก็ระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือผ้าเช็ดหัวเนาะแล้วก็ส่วนตัวผ้าขนหนูนะคะ ทุกคนก็เป็นผ้าผืนที่เดียว่ามันเป็นขนาดที่กำลังดีอะคือตอนที่เดียเอามาห่มอะเดียรู้สึกว่าแบบมันพอดีตัวเราความยาวก็กำลังดีด้วย อย่างผ้าขนหนูบางแบรนด์นะคะทุกคนคือแบบโอ้ยสั้นไปไหนหดไปไหนบางผืนก็คือยาวไปไหน ก็เลยรู้สึกว่าเป็นผ้าขนหนูที่อาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ก็คุณภาพโอเคเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ทุกคนที่เดียรู้สึกใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ เราเดินทางมาถึงไอเทมสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะคะทุกคนก็คือกระจกตั้งพื้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เราสามารถส่องตัวเราได้ทั้งตัวนะคะ ก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ในห้องนอนซะทีเดียวเนาะบางคนก็อาจจะไปไว้ในห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรือว่าห้องแต่งตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่สำหรับเดียนะคะ เดียวางไว้ในห้องนอนของเดียนะคะ แล้วก็เดียก็คือใช้ส่องทุกวันเลยค่ะ มันเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะ ที่ทำให้บ้านของเราอ่ะมันเกาหลีเกาใจมากๆ ไปวางไว้มุมไหนของห้องอ่ะมันก็ทำให้มุมนั้นเป็นมุมเกาหลีไปเลยค่ะ คือนอกจากจะเอามาส่องการแต่งตัวของเราในทุกๆวันแล้วอ่ะแค่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปอ่ะก็คือสวยแล้วค่ะทุกคนก็คือเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่รู้สึกว่าแบบคิดไม่ผิดเลยที่ซื้อมานะคะ เดียซื้อมาราคาประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะคะ กระจกตั้งพื้นอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมนะคะทุกคนที่เดียรู้สึกว่าใช้แล้วชอบมากๆเลยค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับ 8 ไอเทมของใช้ในห้องนอนที่เดียมาแชร์ให้ดูในวันนี้นะคะ ก็เป็นของที่เดียซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะ เดียคิดว่าบางไอเทมเนี่ยเพื่อนๆก็มีติดบ้านกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามเดียได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีไอเทมอะไรปังๆ หรือว่ามันเป็นของที่มันต้องมีหรือว่าแจ่มกว่าตัวเดียเนี่ยก็เมนต์มาได้เลยค่ะอ่ะหลงตัวเองแล้วหนึ่งเอาเป็นว่านะคะก่อนจากกันไปนะคะ เดียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เดียด้วยนะคะงั้นคลิปนี้เดียไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ